ออกไปซื้อยามาพี่น้อง <laughs> เลยได้คอนเทนต์ว่า ยาแก้ไอ เราไม่สบายเป็นไข้หวัด เป็นไข้ธรรมดาอย่างสินะ ไปหาหมออยู่นี่เป็นจั่งใดจั่งซี้แหม แต่ว่ารอบนี้เลือกที่จะเข้าร้านขายยาเลย เราสามารถไปซื้อยาได้ ที่นี่ร้านขายยาก็จะมีเภสัชกรหลายหลายคนนะ ในร้านขายยาเนาะค่ะ เป็นร้านใหญ่ ทุกที่ก็ที่นี่ร้านขายยาจะใหญ่ไหมค่ะ บัดนี้ <laughs> พ่อใหญ่ลาวก็บอกอาการเขาเนาะว่าพากันไอสองคนจั่งซี้นะ เป็นไข้หวัด เทสแล้วบ่มีโควิด โควิดเทสไม่มี แต่ว่าไอแบบไอบ่หยุดจั่งซี้นะ มาโดนแล้วจั่งซี้แหม เขาก็ถาม อันนี้ก็คือแปลพอฟังรู้เรื่องอยู่เด้พี่น้อง เวลาฟังเขาเว้าน่ะ เราจะรู้ว่าเขาพูดอะไร แต่ว่าจะให้เฮาเว้าเป็นประโยคคือเขา เฮาเว้าบ่ได้ ฉันก็ฟัง ฉันก็หาซื้ออันอิหยังก็แพมเพิร์ส พอเวลาไอแล้ว ขอโทษหลายๆ มันสิเหี่ยวหยอดนำ <laughs> ตอนใส่แพมเพิร์สเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ไอจนเจ็บทรวงอะ จนเจ็บแบบว่าช่วงหน้าอกแล้วก็ข้างหลัง ขนาดนั้นเลย ทีนี้จะบอกว่าเหมือนกันกับบ้านเรา ก็คือเราเข้าร้านขายยาเนี่ย เฮาบอกอาการเบื้องต้น เขาก็ถามเฮาว่าเฮาติดโควิดบ่ เฮาได้เทสบ่ เฮาเทสแล้วมันบ่ติด เขาก็ประเมินว่ามันเป็นไข้หวัดธรรมดาจั่งซี้ มีเสลด มีหยังจั่งซี้เนาะ มีไอ เขาก็แนะนำให้เอาตัวนี้ ไบโซวอน อยู่บ้านเฮาก็มี ส่วนมากยาที่นี่ก็จะแบบว่า ยี่ห้อก็คือบ้านเฮาแหมพี่น้อง คือกัน การขายยาก็เหมือนกัน ก็คือ ยาสามัญประจำบ้าน ยาเบื้องต้นเนี่ย เฮาสามารถซื้อได้ ถ้าเฮาบ่มั่นใจ เภสัชกรเขาก็แนะนำเฮา เพียงแต่ว่ายาเฉพาะทางที่ใช้เฉพาะโรค ยาอันตรายอิหยังซี้ ต้องได้ใบสั่งจากหมอ ไปหาหมอแล้วหมอให้ใบสั่งยามา เฮาก็จะสั่ง เฮาจั่งมาซื้ออยู่ร้านยาจั่งซี้แหมค่ะ เภสัชกรเขาก็สิจัดยาให้เฮาจั่งซี้นะ ที่นี่ระบบจะเป็นแบบนั้น อยู่บ้านเฮาไปหาหมอ หมอสั่งจ่ายยา เฮาก็ซื้อยาอยู่โรงพยาบาล แต่ว่าอยู่นี่ไม่ใช่ อยู่นี่ต้องมาซื้อร้านขายยาอยู่ข้างนอก ถามว่าสะดวกบ่ ก็สะดวกอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันบ่ได้แบบว่าคิวหลายคือจั่งบ้านเฮาไปโรงพยาบาลจั่งซี้ อู้ย สั่วสิได้หมดมื้อหมดเว็นจั่งซี้เนาะ ก็ไม่ใช่แบบนั้น อยู่นี่ สมมุติว่าเฮาไปวางบิลที่ใบสั่งยาจากหมอเนาะ เฮาก็ไปช้อปปิ้ง เพราะว่าร้านขายยามันอยู่ในห้างแหมค่ะ เฮาก็ไปซื้อของซื้อหยังถ่าจั่งซี้ เฮาซื้อของแล้วแล้วเฮาก็มาเอายาเฮาจั่งซี้แหม มาจ่ายเงินอยู่เคาน์เตอร์จั่งซี้แหม จะเป็นแบบนั้น เฮาบ่จำเป็นต้องรอจั่งซี้นะ เพราะว่าถ้ารอก็คงก็แบบว่าใช้เวลาอยู่จั่งซี้เนาะ 10-20 นาทีจั่งซี้ สำหรับเขาโดนเด้ค่ะ การรอคอยของเขาของประเทศเนี่ย <laughs> เอ้ย โดนคักจั่งซี้นะ เฮาไปช็อปก่อนจั่งซี้แหม สิเป็นแบบนั้น ถามว่าสะดวกไหม ก็สะดวก มื้อนี้พ่อใหญ่ลาวถามมื้อเช้านี่ ที่จริงเว้ากันซุมื้อแล้ว เฮาไปหาหมอบ่จั่งซี้นะ ไอคักหลาย ก็เลยว่าบ่ ซื้อยาก็ได้ แต่ว่ายาเฮามีแล้วจั่งซี้แหม สองขนานแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่ามันก็หมดพอดีนะคะ อันนี้กินแล้วนี่ <laughs> กินแล้ว ลองเบิ่งว่าสิดี ว่าสินั่นบ่ เพราะว่าเป็นห่วงลาว ลาวก็ว่าอยู่นะว่า อีกอาทิตย์กว่าข้อยสิเซาอยู่เด้เนาะพะนะ มันสิไปบิดเบือน มันก็สะดวกอยู่ พี่น้องขา มันก็เหมือนกันกับบ้านเรา เหมือนกันเลย แต่กี้แบบว่า เราก็ได้ยินแต่ว่า อยู่ต่างประเทศบ่สามารถซื้อยากินเองได้เด้ เป็นไข้เป็นหยังเสีย ต้องไปหาหมอต้องหยังสิ ไม่ใช่ค่ะ คุณเป็นอาการธรรมดาเบื้องต้น ยาคลายกล้ามเนื้อยังมีเลย พี่น้อง คือกันล่ะกับบ้านเฮา ฉันว่า คือกันเลย เพียงแต่ว่าร้านขายยาจะมีมากกว่า ขายหลายอย่างกว่า มีฮอดคอตตอนบัด มีฮอดสบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน มีฮอดผ้าอนามัย แพมเพิร์ส อีหยังซี้แหมค่ะ ของใช้แบบนี้แหม มีหมด แล้วก็จะมีแผนกเครื่องสำอาง คอสเมติก กับยี่ห้อที่เฮาคุ้นชิน ที่ฉันใช้อยู่จั่งซี้ ฉันส่วนมากจะใช้เมเบลีนเนาะ ลิปสติก ลิปสติกกับแป้ง เพิ่นนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ การเป็นไข้บ่สบาย อยู่ต่างแดน ชีวิตคู่สองผัวเมียดูแลกัน ดูแลกันเด้พี่น้อง เขาก็ดูแลเฮา เฮาก็ดูแลเขา คันฉันไอคักจั่งซี้ มื้อเช้านี่ฉันแบบว่ามันไอต่อเนื่องแหม เพราะว่าสิทาแป้ง <laughs> ลุกไปสิทาแป้ง ทาแป้งแต่งตัวอยู่ในห้องของ จะทำคลิปนี่แหละ ถ้าไม่ทำคลิปก็ไม่ทาแป้งหรอก เพราะคนไข้เนาะ <laughs> บ่มีกะจิตกะใจปานนั้นสินะ แต่ว่าก็อยากมีคลิปลง พี่น้องคะ เว้าความจริงเลย อยากมีคลิปลง ก็เลยไอติดต่อกันโดนจั่งซี้นะ ลาวก็ฟ้าวย่างไปถามฉัน <laughs> ว่าเจ้าเป็นจั่งใด เจ้าเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ แค่นั้นล่ะ เซาแล้วก็แล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าขนาดเป็นแบบเนี้ย หนักๆ แบบเนี้ย ได้ต้องออกบ้านทุกวัน ตอนนี้ฉันก็ยังบ่ชินปานใด ก็คือ เขาขับรถไม่ได้ เขาไม่สามารถขับรถได้ คือขับได้อยู่ แต่เขาบ่มีใบขับขี่ เพราะฉะนั้นจะใกล้จะไกลนี่ ก็ต้องฉันเป็นผู้ขับรถ มื้อวานนี้ไปติดต่อหน่วยงานราชการ ฉันก็ขับรถไปจอดแล้วก็ถ่าลาวในรถ ข้อยสิถ่าเจ้าอยู่นี่เด้อจั่งซี้นะ เจ้าสิเข้าไปนำข่อยบ่ พะนะว่าบ่ เจ้าเข้าไปคนเดียวโลดจั่งซี้นะ เพิ่นก็ย่าง เพิ่นก็ไปเฮ็ดธุระกลับมา กลับมาบ้านจั่งซี้แหม ได้ออกข้างนอกทุกวัน วันนี้ก็เหมือนกัน ข่อยสิไปร้านขายยา หรือเจ้าสิไปหาหมอ ว่าซั่นว่า บ่ ข่อยบ่ไปหาหมอเลย ว่าจั่งซี้ล่ะ แต่ซั่นข่อยสิไปร้านขายยาพะนะ ก็ชินบัดนี้ เฮาก็ชินแบบว่าบางทีมันใกล้ๆ อะ กิโลเมตรหนึ่งซี้นะ อยู่ห่างใกล้บ้านนี่ บางทีก็ เออ เจ้าไปคนเดียวได้บ่ ตะกี้เนาะ มื้อนี้ก็เผลอคือกัน เจ้าไปคนเดียวได้บ่ ลาวก็ยิ้มๆ ข่อยสิไปเด้อพะนะ เกรงใจเฮาแหมค่ะพี่น้องค่ะ เกรงใจเฮา ก็เลยว่า เอ้า ข่อยก็ต้องขับรถให้เจ้าคือเก่าตั๊ว ก็เลยไปนำกัน ชีวิตคู่พี่น้อง บางทีมันก็ไม่ได้มีอะไรเพอร์เฟกต์หรอก แต่ว่าบางทีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ใส่ใจกันเนี่ย มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบว่า อบอุ่นใจน่ะนะ <laughs> แค่นั้นล่ะ บ่ได้มีหยังหลายดอก แต่ว่าคลิปหน้าอยากจะพูดเรื่องการมีชีวิต การใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเนี่ย การทำงานกับไม่ทำงาน ที่จริงก็พูดบ่อยอยู่ แต่ว่าอยากพูดอีก เพราะว่ามีคนถามหลายว่าเป็นแบบ เออ เฮ็ดงานนี่มันดีอีหลีติจั่งซี้นะ นั่งเป็นมาดามอยู่บ้านซื่อๆ มันบ่ดีกว่าติอิหยังซี้นะ มันจะมีคำพูดคำถาม หลายคน อยากเว้าในส่วนที่เจ้าของมาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน ได้มาสัมผัส มารู้ มาเห็นจั่งซี้นะ อยากเว้าให้ฟัง พี่น้องคะ เป็นการแชร์ประสบการณ์เนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็ <coughs> พอแค่นี้ก่อน เวลามันยาวมาแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ